สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปของชาววันจันทร์ครับชาววันจันทร์เนี่ยก็มาดูกันครับว่าสิ่งที่จะเข้ามาครับในสนามพลังงานของคุณในช่วง 3-6 เดือน จากนี้ครับที่คุณมาเจอไพ่หรือมาฟังคลิปนี้ครับจะมีพลังงานอะไรบ้างนะครับก่อนที่คุณจะไปฟังคำทำนายนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับจากทุกๆช่องทางแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ support นะครับ ทุกๆคนเลยนะครับที่สมัครสมาชิกช่องต่างๆนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับในการพัฒนา ช่องในการอ่านไพ่ของผมเนี่ยก็สามารถใน YouTube ครับสามารถ ให้ Super Thanks ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีราคาบอกอยู่นะครับ คุณสามารถกดสมัครได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ในเพจ Facebook ครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับสำหรับทุกๆการติดตามครับ ลองมาดูกันครับว่าชาววันจันทร์ครับ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณในสนามพลังงานเนี่ยในช่วง 3-6 เดือนนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ ในธีมพลังงานที่อาจจะเข้ามาครับชาววันจันทร์ ธีมพลังงานที่จะเข้ามาหาคุณในช่วง 3-6 เดือนนี้ครับ สิ่งใดจะเข้ามาสิ่งใดจะเกิดขึ้นนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณได้บ้างครับ วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์นะครับ Leadership ครับ Step into your leadership, share your message, inspire and empower other นะครับไพ่ใบนี้เนี่ยให้อารมณ์เหมือนการ take action เลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือเป็นการ เปลี่ยนแปลงหลาย ๆ คนเป็นการออกจาก comfort zone หลาย ๆ คนเป็นการออกไปทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ หลาย ๆ คนเป็นการออกไปใช้ชีวิตครับ ออกไปสั่นสะเทือนพลังงานของตัวเองนะครับ Step into your leadership เนี่ยมันก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือน คุณกำลังตัดสินใจที่จะมุ่งสู่เส้นทางที่ดีขึ้นของตัวคุณ เส้นทางที่ มีโอกาสใหม่ๆ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่คุณท้าทายตัวเอง ท้าทายความกลัว ท้าทายศักยภาพความสามารถของตัวคุณนะครับ Share your message, inspire and empower other เนี่ยต้องบอกว่า ไพ่ตรงนี้เป็น leadership หลาย ๆ คนก็อาจจะมีโอกาสครับในการเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ หรือในตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมาจากการที่คุณลงทุนในตัวเองด้วยนะครับ เรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมหรืออะไรต่างๆ หรือบางคนเนี่ยชาววันจันทร์นะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวดีสัญญาณของการที่คุณเฝ้ารอการปรับการเปลี่ยนตำแหน่งอะไรต่างๆ เหล่านั้นอยู่ก็ได้ ใน message นะครับ leadership เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือตัวคุณจะเก่งขึ้น จะดีขึ้น จะเจ๋งขึ้นด้วยนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ เราลองมาดูกันครับว่าจะมีสิ่งใดเข้ามาหาคุณบ้างครับ ในช่วง 3 ถึง 6 เดือนนี้สำหรับชาววันจันทร์ครับ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น จะมีสิ่งใดเข้ามาหาคุณบ้างนะครับ ชาววันจันทร์ 3-6 เดือนหลังจากนี้ครับ ที่คุณมาเจอคลิปชาววันจันทร์จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น หรือมีสิ่งใดเข้ามา Nine of Air ครับ Expanding the words self-fulfilling prophecy แล้วก็ sleepless night นะครับ Nine of Air เนี่ยหลายๆคนนะครับก็คือ Nine of Swords ความเครียด ความกังวล ความวิตกกังวลอะไรต่างๆ แน่นอนครับ เรามีความกลัวเวลาที่เราจะท้าทาย หรือเวลาที่เราจะออกไปทำอะไรใหม่ๆ การที่เราออกจาก comfort zone ของเราอะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การที่คุณ วิตกกังวล การที่คุณเหนื่อย การที่คุณคิดมาก การที่คุณท้อแท้ การที่คุณรู้สึกว่าต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่างสำหรับผมนั่นคือสัญญาณของข่าวดี สัญญาณของสิ่งที่ดีที่คุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้น หรือจะพาตัวคุณเนี่ยไปสู่ เส้นทางที่ดีขึ้นสำหรับคุณ ดังนั้นสิ่งที่อาจจะเข้ามาเป็นความเครียดได้ครับ เป็นความกังวลได้ครับ เป็นความกลัวได้ แต่ความกลัวของคุณเนี่ย คุณจงทำลายมันด้วยความมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับ เพราะว่ามันคือ step ที่ Nine of Air มันคือ step ของการที่คุณต้อง หันกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังจะไป ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตของคุณนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องกลัวครับ คุณได้ต้องใช้ความมุ่งมั่นครับ ใช้ความอดทนหรือใช้เขาเรียกว่า ความพยายามนะครับ ความอดทนมากขึ้นก็ได้นะครับ เราก็มีmessage อะไรที่จะเข้ามา The Star ครับ Angel Fails ครับ Happy Time Make Positive Optimistic Long Term Plan on the right path ครับ เนี่ยครับเหมือน The Star มาอาจจะกำลังอวยพรอวยชัยให้กับคุณก็ได้ว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะครับ หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณใน 3-6 เดือนนี้ มันคือจังหวะดีๆครับ มันคือความเบ่งบานของ ตัวคุณครับ make positive optimistic เนี่ยมันคือการที่คุณสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ดีๆ ไว้อยู่ตลอดเวลา การที่คุณมีความมุ่งมั่น การที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อใจในตัวเองนะครับ หรือการวางแผนในอนาคตของคุณเนี่ย ใน 3-6 เดือนนี้คุณอาจจะได้พบเจอกับความสำเร็จนะครับ มันอาจจะเป็นความสำเร็จสำหรับบางคนเป็นความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ แต่คุณรู้สึกว่า เออ คุณทำมันได้ คุณเลยเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ แล้วก็ on the right path เนี่ยหลายๆ คนแน่นอนครับว่า on the right path มามันอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนนะครับ บางอย่างใหม่ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ เปลี่ยนนิสัยบางอย่างใหม่นะครับ หรือเปลี่ยนตัวคุณเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้ มาดูกันนะครับว่าสิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับในช่วง 3-6 เดือนนี้ หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณใน 3-6 เดือนนี้ชาววันจันทร์ครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับในช่วง 3-6 เดือนนี้ เนี่ยครับ Page of Wands ครับเหมือน leadership ครับมันคือการที่คุณเนี่ยท้าทายตัวเองนะครับออกไป ทำนะครับออกไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆออกไปตามเสียงหัวใจของคุณนะครับผมเชื่อว่าสำหรับชาววันจันทร์ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสให้คุณได้เติบโตโอกาสที่คุณได้เรียนรู้อะครับไพ่ Page of Wands เนี่ยมันก็อาจจะเป็นงานใหม่บางคนที่รองานใหม่บางคนที่รอการเรียกตัวหรืออะไรต่างๆนะครับ ถ้าคุณส่งใบสมัครไปหลายๆที่อะครับคุณก็อาจจะมีโอกาสเรียกตัวก็ได้นะครับหรือเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นครับในตัวคุณนะครับหรืออาจจะเป็นการเกิดไอเดียนะครับที่จะ ไปทำ หรือเกิดไอเดียที่จะไปทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆก็ได้ Nine of Cups ครับเนี่ยครับผมรู้สึกว่าใน 3-6 เดือนข้างหน้าสิ่งที่จะเข้ามาคือ ความสุข Nine of Cups คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้มีอิสระจากความทุกข์ต่างๆรู้สึกว่า fulfill ตัวเองนะครับมันมีความรู้สึก fulfill มันมีความรู้สึกว่าแบบโอ้สบายจังเลยนะครับชีวิตรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะต้องทำงานเหนื่อยเยอะแยะอะไรต่างๆแต่คุณจะหา balance หรือหาสมดุลให้กับตัวเองได้มันเหมือน Happy Time มันเหมือน The Star ครับว่าเมื่อคุณสั่นสะเทือนขึ้นความถี่ดีๆของคุณจากความคิดจากการกระทำหรืออะไรต่างๆแน่นอน Nine of Cups มันคือ manifestation หรือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาที่เป็นสิ่งดีๆสำหรับคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความปรารถนานะครับของคุณเนี่ยมันเป็นจริงก็ได้ครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับใน 3-6 เดือนสำหรับชาววันจันทร์ Nine of Coins เนี่ยครับ เป็นเงินครับเป็นคุณภาพชีวิตครับมีเงินมากขึ้นครับหรือในธุรกิจของคุณที่คุณกำลังทำครับมันสร้างเงินให้กับคุณผมรู้สึกว่าคุณเปย์ตัวเองนะครับมีเงินเปย์ตัวเองมีเงินแบบเขาเรียกว่าอาจจะไปอยู่ในจุดที่มีเงินเพิ่มขึ้นจากเดิม ก็ได้นะครับดังนั้นถ้าคุณกำลัง take action ตัวเองอยู่ในการที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ มันคือสัญญาณของการทำอย่างมุ่งมั่นอย่างตั้งใจและอย่างเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองครับว่ามันจะมีผลกำไรหรือผลผลิตที่ขึ้นมา Judgment ครับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณครับกระบวนการของการตื่นรู้ครับเหมือน Nine of Air ครับบางคนมีความทุกข์ใช่ไหมครับเครียดวิตกกังวลคิดมากหรืออะไรต่างๆ Judgment กำลังมาเพื่อส่งสัญญาณให้คุณว่าให้คุณนะครับไหลไปตาม Universe ครับไหลไปตามจักรวาลไหลไปตามกระแสที่กำลังนำทางคุณไปครับคุณกำลังเดินทางโดยใช้เสียงตัวเองนำทางอยู่หรือเปล่าหรือคุณใช้ความกลัวนำทางคุณไพ่ใบนี้กำลังจะบอกกับคุณเมื่อคุณเข้าสู่ on the right path หรือเส้นทาง ที่ใช่สำหรับคุณเส้นทางของความสุขเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณคุณจะพบครับว่าชีวิตของคุณง่ายขึ้นคุณจะพบครับว่าคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองคุณจะมีอิสระมากขึ้นก็ได้นะครับ Strength ครับ อดทนครับ Strength เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่อาจจะเข้ามาสำหรับคุณคือ Challenge ครับ คุณจะพาตัวเองไปสู่เนี่ยความท้าทายหรือพาตัวเองออกจาก comfort zone นะครับตัวเองได้อย่างไร คุณอาจจะมีการตัดสินใจนะครับ จะเอายังไงดีจะไปจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสนะครับ ให้ โชว์ศักยภาพของตัวเองมากขึ้น หรือบางคนนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของ จุดที่ คุณอยู่ในสปอตไลท์ครับ มีคนเห็นคุณนะครับ งานออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะ สร้างเขาเรียกว่า potential ที่ดีขึ้นให้กับคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณมันคือทิศทางของชีวิตที่ดีขึ้น การเติบโตขึ้นนะครับ เส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าจะเป็นเส้นทางที่ราบเรียบเสมอไปนะครับสำหรับผมผมมองว่าบททดสอบความท้าทาย ความล้มเหลว ความผิดหวัง ความผิดพลาดนะครับ หรืออะไรยากๆเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ย เก่งขึ้น จะทำให้คุณเจ๋งขึ้นนะครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับในช่วง 3-6 เดือนนี้สำหรับชาววันจันทร์ครับ The World ครับเนี่ยครับเป็นไพ่ของความสำเร็จครับ Victory ครับแล้วก็มี Page of Cup ครับ Page of Cup เนี่ยก็อาจจะพูดถึงไอเดียครับอาจจะพูดถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆ Relationship ใหม่ๆ อาจจะพูดถึง อารมณ์ที่มีความสุขมากขึ้น เมื่ออารมณ์ของคุณมีความสุข มีความปิติหรือมีความสบายใจต่างๆ มันทำให้คุณมีมุมมองครับในการนำพาชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่เส้นทางที่ ชัดเจนมากขึ้นไปสู่เส้นทางที่ใช่มากขึ้น ดังนั้น The World มา Page of Cup มาเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ไอเดียทัศนคติมุมมองดีๆ ที่คุณมีต่อชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณมีต่อตัวคุณเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใน 3-6 เดือนนี้ต้องบอกว่าสำหรับหลายๆคนนะครับ ชาววันจันทร์นะครับ มันเป็นทิศทางของ จักรวาลนะครับเหมือนอย่างที่ผมพูดไปว่าไหลไปตามจักรวาลนะครับ ไหลไปตามเขาเรียกว่า ความเชื่อที่คุณกำลังทำแล้วมันดีต่อชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ ให้คุณไหลไปตรงนั้น เพราะว่าจักรวาลจะส่งนะครับ เนี่ย Nine of Cup Nine of Coins เนี่ยจะส่งเป็น ความอุดมสมบูรณ์กำไรนะครับ คุณได้กำไรแน่นอนครับ เมื่อคุณอยู่ใน positive energy หรือในการคิดบวกนะครับ คุณจะได้กำไรอย่างล้นเหลือด้วย จักรวาลมีความล้นเหลือให้กับคุณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Ace of Wands Ace of Wands ก็คือสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพูดคุย การพบเจอ การพบปะนะครับ หรือการ communication หรือการเดินทางไปยังต่างประเทศนะครับ หรือโอกาสในเรื่องของการขยับขยายการงานเพิ่มขึ้นนะครับ หรือเป็นการจัดสรรระเบียบนะครับ ในเรื่องของการงานอาจจะมีงานเยอะแยะมากมายให้คุณรับผิดชอบครับ แต่คุณสามารถทำได้นะครับ และสิ่งนี้เนี่ย จะทำให้คุณ เขาเรียกว่า ใน 3-6 เดือนนี้มันเป็นทิศทางของการเติบโต ในเชิงของการงานให้กับบางคนด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเต็มที่กับงานมุ่งมั่นกับงานอดทนครับ ผมเชื่อว่าความอดทนเนี่ยไม่เคยทำร้ายใคร เราอยากประสบความสำเร็จนะครับ โดยบางครั้งเรารีบครับ เรารีบเมื่อเรารีบอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ครับ เพราะว่าแบบ เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะเป็นสิ่งนั้น เมื่อไหร่จะมีสิ่งนี้นะครับ บางคนคิดว่าเราจะต้องมีบางสิ่งก่อนถึงเราจะมีความสุข แต่ผมรู้สึกว่า message ที่ขึ้นมาเนี่ยสำหรับชาววันจันทร์คือระหว่างทางนั่นแหละครับ ที่ไปถึงเป้าหมายของคุณ คุณจะ ค้นหาความสุข คุณจะพบเจอความสุขจากชีวิตของคุณได้อย่างไรนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความคำ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยชาววันจันทร์ครับ ขอบคุณครับ